จะเป็นยังไงเมื่อนักเลงต้องมาเห็นคนที่มีอำนาจอย่างอัยการที่สามารถทำได้ทุกอย่างจากคำสั่งของเขาเองโดยไม่ต้องใช้กำลังก็สามารถมีอำนาจได้ทำให้นักเลงคนนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะได้เป็นอัยการที่ยิ่งใหญ่ของประเทศนักเลงคนนี้จะสามารถทำได้หรือไม่แล้วเขาจะต้องกลับไปเป็นนักเลงใช้กำลังตามเดิมเพื่ออำนาจของตัวเองหรือไม่ติดตามได้เลยนะครับกับหนังเรื่องอัยการโคตรอหังการ เบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆแต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา 19 บาทจากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม VIU Premium อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วยปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วสามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลยมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไปท่านไหนที่สนใจแอดจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือสแกน QR Code อยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา @cat4k นะครับณจอนลาเมืองที่ห่างไกลจากกรุงโซลผู้คนในเมืองที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายทำอาชีพเกี่ยวกับการประมงเป็นสัดส่วนใหญ่และชายคนนี้เขามีชื่อว่ายอนฮุนชายที่ยึดอาชีพเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยชอบขโมยของตามบ้านเรือนต่างๆเพื่อนำไปขายแล้วนำเงินที่ได้มาเล่นการพนัน ส่วนนิสัยของเขาเป็นคนหัวร้อนเป็นนักเลงไปทั่วชอบหาเรื่องวันไหนไม่มีเรื่องวันนั้นไม่ใช่เขาแต่ถึงเขาจะมีนิสัยเป็นแบบนั้นแต่เขาก็ยังรักครอบครัวเป็นอย่างมากยอนฮุนมีลูกสาวและลูกชายที่คอยอยู่กับเขาไม่ทำให้เขาเหงาส่วนภรรยาของเขาก็ได้ทิ้งเขาไปนานมากแล้วและปล่อยให้เขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแบบนี้มานาน และลูกชายของเขาก็มีชื่อว่าปาร์คแทซูเป็นลูกชายคนโตของบ้านแทซูได้นิสัยจากพ่อมาทั้งหมดทั้งเกเรหาเรื่องคนไปทั่วเป็นเด็กหลังห้องไม่ตั้งใจเรียนแต่ที่ไม่เหมือนพ่อนั้นก็คือเขาไม่ชอบการเป็นขโมย ส่วนน้องสาวของเขาเธอมีชื่อว่าซียอนเป็นสาวคนเดียวของบ้านที่พ่อห่วงเป็นพิเศษ จนมาวันหนึ่งแทซูได้กลับมาจากโรงเรียนเขามาถึงบ้านก็ได้เห็นตำรวจเต็มบ้านของเขาไปหมดแทซูได้เห็นพ่อของตัวเองก้มหน้าให้กับชายคนหนึ่งชายที่ใส่สูทดูมีฐานะน่าเคารพและชายคนนี้เขาคืออัยการผู้สามารถจับพ่อของเขาเข้าคุกได้ตัดสินชีวิตคนจากอำนาจที่อยู่ในมือไม่ต้องไปเตะต่อยกับใครให้เจ็บตัวเขาก็มี power มากพอที่จะจัดการกับคนที่ตัวเองไม่ชอบหน้าได้ แทซูที่เห็นอย่างนั้นเขาจึงคิดเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองในการมีอำนาจไม่ใช่ต้องเป็นนักเลงเสมอไปที่จะมีอำนาจแต่เป็นการตั้งใจเรียนเพื่อให้ได้เป็นอัยการคนที่ไม่ต้องใช้กำลังเข้าปะทะแต่ใช้คำพูดความคิดก็สามารถของทุกอย่างได้ และนั่นจึงเป็นจุดเปลี่ยนของความคิดของแทซูจากนักเลงประจำโรงเรียนกลายมาเป็นนักเรียนดีเด่นเพื่อความฝันในการเป็นอัยการแต่การอ่านหนังสือของแทซูมันกลับแปลกกว่าคนอื่นทั่วไปเขามีสมาธิในการอ่านหนังสือในสถานที่วุ่นวายมีเสียงเพลงและมีผู้คนมันยิ่งทำให้เขานั้นได้เข้าใจในการอ่านจากผลการเรียนก่อนหน้านี้เขาสอบได้ที่ 53 แต่ในปีนี้เขากลับสอบได้ที่ 12 เอาซะคุณครูในโรงเรียนตกใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าแทซูจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากขนาดนี้จนมาถึงการสอบเข้ามหาลัยเขากลับสอบติดอันดับของโรงเรียนได้เข้ามหาลัยชื่อดังในกรุงโซล จากเด็กเกเรหลังห้องอยากใส่สูทเท่ๆและมีอำนาจตัดสินคนจนถึงวันนี้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปอย่างมากกลายมาเป็นเด็กเรียนดีเด่นขึ้นมาทันทีจนเขาได้เข้ามาเรียนในมหาลัยในช่วงที่เขาเรียนอยู่นั้นก็มีการประท้วงของพวกนักศึกษาแทซูมีแฟนสาวในมหาลัยเดียวกันแต่เธอกลับถูกตำรวจตามจับเพราะว่าเธอนั้นเป็นแกนนำในการประท้วงครั้งนี้โดยที่แทซูไม่รู้มาก่อนจนตำรวจจับเขาในข้อหาช่วยเธอหลบหนีแทซูโดนจับเข้าค่ายทหารเพื่อปรับนิสัยในช่วงที่อยู่ในค่ายทหารนั้นแทซูก็ได้เรียนไปด้วยและความตั้งใจของเขาแทซูก็สอบผ่านการเป็นทนายได้สำเร็จและได้เข้าสอบเป็นอัยการจนเขาสอบติดและตอนนี้เขาได้เป็นอัยการตามที่ใฝ่ฝันมานานมากแล้วหลังจากสอบผ่านเขาก็ต้องเข้าฝึกงานอยู่2 ปีที่สถาบันเนติบัณฑิตและต้องจับคู่บัดดี้และคนที่เป็นบัดดี้กับแทซูเป็นแฟนสมัยเรียนในมหาลัยแกนนำในการประท้วงเธอมีชื่อว่าซางฮีจากคนที่รู้จักกันมาก่อนจึงเข้ากันได้ง่ายสุดท้ายทั้งคู่ก็เป็นแฟนกันและได้แต่งงานกันส่วนพ่อของซางฮีก็เป็นคนรวยประจำเมืองมีธุรกิจมากมายพ่อของเธอโดนจับในข้อหาฟอกเงิน 7,000 ล้านพ่อจึงอยากจะให้ลูกสาวซางฮีได้แต่งงานกับอัยการเธอออกไปนัดเจอกับอัยการมากมายหลายคนจนได้มาเจอกับแทซูคนที่เธอรักจริงๆและยังเป็นอัยการอีกด้วยตอนนี้ชีวิตของแทซูได้เปลี่ยนไปอย่างมากจากเด็กจนๆคนหนึ่งมาแต่งงานกับคนรวยโชคดีของเขาจริงๆตอนนี้แทซูได้เป็นอัยการอย่างเต็มตัวเขาต้องทำงานหนัก30 คดีต่อวันส่วนมากแล้วจะเป็นคดีเล็กๆทั่วไปแทซูต้องทำงานอย่างนี้มาเป็นเวลา2 ปีแล้วและเขาก็ได้เห็นคดีล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนปิดไปแล้วแต่คนร้ายกลับไม่โดนจับทั้งๆที่รู้ตัวคนร้ายคนร้ายเป็นครูพละในโรงเรียนและที่สำคัญเขาเป็นลูกสสเขาเป็นลูกคนใหญ่คนโตเรื่องนี้เลยต้องปิดไปแต่แทซูไม่คิดอย่างนั้นกฎหมายมีไว้จัดระเบียบประชาชนใครจะใหญ่มาจากไหนไม่สนมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเท่านั้นผิดก็คือผิดแทซูจึงรื้อคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้งและได้เรียกตัวครูพละคนนี้มาเขามีชื่อว่าซองแบ็คโฮครูพละโรงเรียนแห่งนี้ ดูท่าทางของมันไม่มีความสำนึกผิดแต่อย่างใดพ่อใหญ่ใครจะทำไมแต่แทซูไม่ยอมให้มันจบแบบนี้แน่เขาจึงสั่งให้จับตัวของซองแบ็คโฮเข้าคุกในข้อหาล่วงละเมิดเด็กนักเรียนหลังจากนั้นแทซูก็ออกไปคุยกับแม่ของเธอแม่ของเธอสติไม่ค่อยดีทำอาชีพค้าขายตามริมถนนเธออยู่กับแม่สองคนแทซูได้เข้าไปโรงเรียนไปถามเพื่อนของเธอเพื่อนของเธอได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพื่อนของเธอถูกผู้ใหญ่ของโรงเรียนข่มขู่ให้เขียนว่าไม่ได้ทำอะไรผิดอำนาจที่เป็นลูกสสทำให้เด็กถูกกระทำแบบนี้แทซูจึงรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องครูซองแบ็คโฮ เขาไม่สนใจว่าซองแบ็คโฮเป็นลูกของใครถ้ามันทำผิดจริงมันก็ต้องติดคุก จนวันหนึ่งมีรุ่นพี่ของแทซูที่เรียนกฎหมายในมหาลัยเดียวกันเขามาหาแทซูเขามีชื่อว่าอัยการหยางวันนี้ที่เขาเข้ามาเขาอยากจะชวนแทซูเข้าทีมกฎหมายด้วยกันโดยทีมของอัยการหยางเป็นทีมที่ดังระดับประเทศและมีอัยการฮันเป็นหัวหน้าที่ทรงอิทธิพลต่อประเทศอย่างมากและอัยการหยางก็มาคุยถึงเรื่องคดีของซองแบ็คโฮด้วยอัยการหยางอยากจะให้แทซูวางมือจากคดีนี้ซะแล้วอัยการหยางจะดึงตัวเขาเข้าไปในทีมในกรุงโซลเพราะว่าพ่อของซองแบ็คโฮทำธุรกิจร่วมกันกับหัวหน้าฮันหัวหน้าของอัยการหยาง อัยการหยางเขาไม่อยากจะให้มีเรื่องจึงอยากจะให้แทซูปล่อยคดีนี้ผ่านไปไม่ต้องไปสนใจมันอีกต่อไปแล้วอัยการหยางจึงพาแทซูไปดูที่ทำงานของเขาออฟฟิศที่มีขนาดใหญ่ที่แทซูไม่เคยเห็นมาก่อนและแฟ้มคดีมหาศาลอัยการหยางบอกกับเขาไปว่าพวกเขาจะเก็บข้อมูลไปก่อนพอถึงเวลาของมันพวกเขาจะหยิบมันออกมาจัดการคนที่พวกเขาต้องการพวกเขาจะทำคดีใหญ่ๆระดับประเทศอัยการหยางจึงอยากจะให้แทซูได้เห็นอะไรบางอย่างอัยการหยางพาไปยังห้องและบอกให้เขาทิ้งคดีไปซะแต่ดูเหมือนว่าแทซูจะไม่ยอมทิ้งคดีง่ายๆ อัยการหยางจึงให้เขาดูเรื่องลับของนักแสดงสาวคนคนหนึ่งและให้แทซูตัดสินใจจะเข้าร่วมทีมกับเขาไหมแทซูได้นั่งดูวิดีโอเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าขนาดดาราเบอร์ต้นๆของประเทศยังยอมอัยการได้พวกเขามีอำนาจมีผู้หญิงและเงินมหาศาลจึงหลั่งไหลเข้ามาหาพวกเขาเองแทซูจึงได้ตัดสินใจทิ้งคดีของซองแบ็คโฮและจ่ายเงินให้กับแม่ของเธอเพื่อจบคดีนี้กับเงิน 50,000 และก็ต้องปล่อยตัวของซองแบ็คโฮไปมันก็ยิ่งตอกย้ำความยุติธรรมมันสู้อำนาจของคนไม่ได้พวกที่มีอำนาจมันจะทำได้ทุกอย่าง วันต่อมาแทซูก็ถูกเชิญไปยังงานปาร์ตี้ของพวกอัยการอัยการหยางพาเขาไปแนะนำตัวให้กับหัวหน้าของอัยการหยางได้รู้จักทั้งคู่ขึ้นไปบนชั้นส่วนตัวของคนใหญ่คนโตเข้าไปในห้องก็ได้ไปเจอกับคนใหญ่คนโตในวงการต่างๆมากมายและคนสำคัญที่แทซูต้องการจะรู้จักนั่นก็คืออัยการฮันเขาเป็นอัยการที่ดังระดับประเทศเขาทำงานใหญ่ๆมามากมายจนทำให้นักการเมืองหรือคนใหญ่คนโตในประเทศก็ต่างกลัวเขาเพราะเขาสามารถหาหลักฐานเพื่อมาโจมตีคนที่เขาเกลียดขี้หน้าได้เขามีเส้นสายมากมายและเขากำลังจะได้ขึ้นมาเป็นผอ.อัยการของประเทศเกาหลี และนี่ก็คือต้นแบบของแทซู คนที่เขาอยากจะเป็นเหมือนกับอัยการฮัน อัยการหยางจึงพาแทซูไปแนะนำตัวให้กับอัยการฮันได้รู้จัก และได้พาคนที่แทซูไม่อยากจะเห็นหน้ามากที่สุด มาแนะนำให้เขาได้รู้จัก คนคนนั้นก็คือซองแบ็คโฮ ไอ้บาโรคจิตที่เขาปล่อยตัวไป เขาต้องมานั่งดื่มกับมัน จนแทซูไม่พอใจและเดินออกไป อัยการฮันเห็นอย่างนั้นจึงปาแก้วใส่เขา และเดินเข้าไปตบเขาเพื่อเตือนสติ อัยการฮันสอนเขาไปหลายอย่าง และบอกอีกว่าถ้าอยากเป็นอัยการที่มีอำนาจ ต้องทิ้งทิฏฐิความยุติธรรมไป และยืนหยัดข้างอำนาจ นั่นคือสิ่งที่อัยการต้องมีทำให้แทซูต้องกลับมานั่งคิดแล้วว่า ความต้องการของเขานั้นคืออำนาจ ที่ตัวเองต้องการอยากจะได้มันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แทซูจึงได้ตัดสินใจ เข้าร่วมกับพวกอัยการฮันและจะไม่สนอะไรทั้งนั้น ขอแค่ได้อำนาจมาอยู่ในมือก็พอ พวกเขาจึงจัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน จนงานได้เลิกลา แทซูกับซองแบ็คโฮได้ไปยืนส่งอัยการฮันกลับบ้าน หลังจากที่อัยการฮันกลับไปบ้านแล้ว ซองแบ็คโฮก็ได้พูดขึ้นมาว่า เด็กนักเรียนที่เขาลวนลามนั้น เธอมีผิวขาวและน่ารัก จนทำให้แทซูไม่พอใจ เขาจึงเดินเข้าไปหาซองแบ็คโฮและกำลังจะตบหน้าซองแบ็คโฮแต่ก็มีคนโผล่ออกมาจากไหนไม่รู้ เขาต่อยหน้าครูไปเต็มๆจนเขานั้นได้ล้มลง และคนคนนั้นก็คือเพื่อนสนิทของแทซูในสมัยเรียนม.ปลาย ทั้งคู่ไม่ได้เจอหน้ากันมานานมากแล้ว เพื่อนคนนี้เขามีชื่อว่าดูอิน ส่วนตอนนี้ดูอิน เขาได้เข้าวงการนักเลงอย่างเต็มตัว เขาเป็นมือขวาของหัวหน้าแก๊งหมาบ้าของเมืองมอกโพ โดยหัวหน้าเขามีชื่อว่าคิมอึนซู พวกเขาชอบการฆ่า โดยจะให้หมาไปกัดกินให้มันทรมานตายอย่างช้าๆ และแก๊งนี้จะคอยทำงานสกปรกให้กับอัยการฮันอยู่เป็นประจำ ทั้งคู่ที่ไม่ได้เจอกันมานาน จึงได้ชวนกันมานั่งดื่ม เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว ทั้งคู่จึงอยากจะลองฝีมือกัน ต่อสู้กันสักครั้ง คิดถึงบรรยากาศการเป็นนักเลงในสมัยโรงเรียน ดูอินบอกกับแทซูไปว่าให้แทซูอยู่ด้านสว่างไว้ เดี๋ยวเขาจะอยู่ด้านมืดเอง เขาจะคอยช่วยเหลือแทซู ไม่อยากให้เขานั้นมือเปื้อนเลือด เพื่อนกันจะไม่มีวันทิ้งกันได้ หลังจากนั้นดูอินก็ไปกระทืบซองแบ็คโฮเล่นเอาซะเขาเป็นขันทีไปเลยทีเดียว แล้วเขาก็เข้ามอบตัวกับตำรวจ ดูอินต้องติดคุก 18 เดือน ส่วนแทซูได้เข้ามาอยู่ในแก๊งของอัยการฮัน มีคนนับหน้าถือตามากมาย มันยิ่งเสริมบารมี และอำนาจของแทซูเข้าไปอีก โดยพวกเขาจะทำคดีพวกระดับประเทศ และพวกนักการเมือง จนเป็นข่าวออกหน้าหนังสือพิมพ์ไปมากมาย ชื่อเสียงของพวกเขาก็โด่งดัง บุคคลระดับชาติต้องก้มหัวให้ ถ้าอัยการฮันเลือกจะทำคดีของใคร คนนั้นได้หมดอนาคตแน่ เพราะเขามีหลักฐานเอาผิดได้ มีหลักฐานที่เล่นงานได้ทุกทาง หลังจากนั้นแทซูก็มีอำนาจ จนเขาได้สั่งให้ปล่อยตัวเพื่อนรักของเขา ดูอินเขาติดคุกแค่ 8 เดือนก็ได้ออกมาจากคุกแล้ว ส่วนภรรยาของแทซูที่ต้องเป็นนักข่าวในช่วง 6 โมงเช้า แค่ยกโทรศัพท์โทรหาเจ้านายของเธอ เธอก็โดนย้ายเป็นนักข่าวช่วง 6 โมงเย็น อำนาจอยู่ในมือของเขาทุกอย่าง จนมาวันหนึ่งงานแต่งงานของน้องสาวและน้องสาวอยากจะเปิดร้านอาหารจึงอยากจะให้พี่ชายช่วยเธอแต่ติดปัญหาที่เงินที่จะลงทุนนั้นมันมากมายแทซูก็หาไม่ทันมีทางเดียวนั่นก็คือไปขโมยภรรยาของเขาที่รวยจากเงินของพ่อเธอแทซูได้เข้าไปขโมยเงินและทองในตู้เซฟและเอาไปให้น้องสาวแต่น้องสาวของเธอกลับเอาเงินไปเปิดอสังหาริมทรัพย์โดยไม่ได้บอกเขาสุดท้ายแล้วก็หมดตัวจนแทซูไม่อยากจะช่วยน้องสาวเขาอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นานก็ถึงเวลาที่รัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงพวกอัยการฮันจึงต้องหาทางเข้ากับพวกที่จะชนะการเลือกตั้งเพื่อคงอำนาจเอาไว้ให้อยู่ในมือเหมือนเดิมพวกเขาต้องรู้ให้ได้ว่าใครจะเป็นคนชนะในการเลือกตั้งเพื่อขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของประเทศพวกเขาต้องเข้าให้ถูกคนก่อนผลการเลือกตั้งจะออกโดยมีผู้ท้าชิงอยู่2คนการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งที่15ของประเทศเกาหลีโดยพวกอัยการฮันได้ใช้หมอผีในการทำนายจนในชื่อคนหนึ่งที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้เขามีชื่อว่าคิมเดจูพวกอัยการฮันจึงเข้าไปหาเข้าฝากเนื้อฝากตัวและเอาหลักฐานสำคัญของฝ่ายตรงข้ามให้กับคิมเดจูได้ดูหลักฐานที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดคุกได้ถ้าพวกมันได้ตำแหน่งนี้ไปนั่นคือแผนที่2ของพวกเขาถ้าพวกเขาแพ้การเลือกตั้ง จนมาถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งทุกฝ่ายต่างเฝ้ารออยู่หน้าทีวีและผลประกาศประธานาธิบดีคนที่15ของประเทศเกาหลีนั่นก็คือคิมแดจุนพวกอัยการฮันต่างดีใจกันยกใหญ่พวกเขาเข้าถูกข้างแล้วและอำนาจก็เป็นของพวกเขาเหมือนเดิมพวกเขาต่างเฉลิมฉลองในชัยชนะครั้งนี้หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกปฏิบัติการเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองพวกอัยการฮันเข้าทำลายฝ่ายตรงข้ามไม่สิ้นซากพวกเขาเอาหลักฐานในการฉ้อโกงทำผิดกฎหมายของฝ่ายตรงข้ามเข้าโจมตีจนพวกฝ่ายตรงข้ามถูกจับถูกสอบสวนอย่างหนักข่าวได้ออกไปทั่วประเทศทีมอัยการฮันจัดการกับนักการเมืองฉ้อโกงทุจริตจนฝ่ายตรงข้ามใช้บริษัทกฎหมายยักษ์ใหญ่ของเกาหลีเข้ามาจัดการกับอัยการฮันและเขาก็คือเจ้านายเก่าของอัยการฮันเขามีชื่อว่ามูนฮีกูแต่อัยการฮันเขากลับไม่กลัวเขามีอำนาจมากพอที่จัดการกับมูนฮีกูได้เขาเดินลงมาจากรถพร้อมตีไปที่ขาของเจ้านายเก่าจนเขานั้นล้มลงโดยอัยการฮันจะหยุดโจมตีสสฝ่ายตรงข้ามเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมาเล่นงานเขาได้เขาจะกลบประเด็นด้วยอีกประเด็นพวกอัยการจึงปล่อยคลิปนักแสดงสาวที่เคยติดยาจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศจนประเด็นสสฝ่ายตรงข้ามที่จะเข้ามาเล่นงานอัยการฮันคนเริ่มจะไม่สนใจแล้ว ส่วนดูเอนเพื่อนของแทซูหลังจากที่พ้นคุกมาได้เขาก็ได้เข้ายึดพื้นที่ของสสของฝ่ายตรงข้ามเขาต้องขนเงินจากโซลไปส่งกับหัวหน้าที่เมืองมกโพ แต่เหมือนดูเอนจะเก็บเงินเอาไว้ส่วนหนึ่งเพื่อตัวเองจะได้เป็นราชาคนใหม่ของวงการมาเฟียและเหมือนว่าหัวหน้าเขาก็รู้ว่าเงินหายไปแต่ก็ไม่ทำอะไรเพราะเขามองว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วตอนนี้พวกอัยการฮันเป็นเหมือนราชาที่มีอำนาจที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเองไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งกับพวกเขา จนวันหนึ่งแทซูได้ทำคดีนักแสดงสาวหน้าใหม่ของวงการเธอมีชื่อว่าจองฮีซองคดีเกี่ยวกับการละเมิดสัญญาจนทั้งคู่ได้รู้จักกันมากขึ้นถึงขั้นได้ไปออกเดทกันเป็นกิ๊กกันในเวลาต่อมา ส่วนเธอคนนี้ก็คืออัยการฮียองเธอทำงานให้กับบริษัทกฎหมายยักษ์ใหญ่ของประเทศเกาหลีและตามเก็บหลักฐานเพื่อจัดการกับพวกอัยการฮันที่ทำผิดกฎหมายมากมายเธอจะจัดการกับพวกอัยการฮันก่อนที่อัยการฮันจะขึ้นมาเป็นผอ.ของอัยการระดับประเทศเธอมีข้อมูลว่าอัยการฮันมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งหมาบ้าให้พวกมันทำงานผิดกฎหมายให้กับเขาและรับสินบนต่างๆมากมายจนมีคนในกลุ่มของเธอที่เป็นสายให้กับอัยการฮันได้โทรมาแจ้งกับแทซูว่าให้แทซูระวังตัวมีคนกำลังจะเล่นงานเขาอยู่เธอจะเล่นงานอัยการฮันผ่านแทซู หลังจากนั้นพวกอัยการฮันก็นัดทานข้าวกันอัยการฮันจึงเรียกแทซูมาคุยถึงเพื่อนของเขานั่นก็คือดูอินอีกไม่นานก็จะมีการเลือกตั้งแล้วตอนนี้ดูอินจะทำให้พวกเขาต้องพังได้เพราะเขาได้ออกไปก่อเรื่องไปขยายอาณาเขตของตัวเองอัยการฮันจึงบอกไปอีกว่าถ้าอยากจะเลี้ยงก็ควรเลี้ยงให้มันเหมือนกับหมาและอย่าปล่อยให้มันกัดเจ้าของมันได้ ตัดฉากมายังน้องสาวของแทซูที่สามีของเธอได้หอบเงินหนีไปหมดแล้วปล่อยให้เธอต้องรับชะตากรรมจนทำให้ดูอินกับแทซูต้องออกตามล่าเขาเพื่อจัดการจนพวกเขาได้ตัวมันมาและกระทืบมันให้หายแค้นตอนนี้มันมองไม่ออกเลยว่าใครเป็นอัยการแล้วใครเป็นอันธพาลเพราะแทซูก็โกรธแค้นที่การมาทำแบบนี้กับน้องสาวของเขาจนดูอินได้คุยกับแทซูดูอินบอกกับแทซูไปว่าเขาจะทำงานที่กรุงโซลจะไม่ไปที่เมืองมกโพอีกแล้วเขาจะเป็นใหญ่อยู่ที่นี่จะครองเมืองแห่งนี้และอยากจะให้แทซูอยู่กับเขาด้วยแทซูเริ่มคิดแล้วว่าควรจะหยุดดูอินดีไหมถ้าเขาทำแบบนี้ต่อไปเขาได้ตายแน่ จนมาถึงวันที่ซองฮีจับได้ว่าแทซูเป็นกิ๊กกับดาราสาวจอห์นฮีซองเธอได้จัดการขนของของแทซูออกมาจากบ้านจนเขาต้องไปอยู่ที่บ้านพ่อ ส่วนดูอินก็เริ่มขยายอาณาเขตของตัวเองจนเงินที่ส่งไปให้กับหัวหน้าของเขาได้หายไปครึ่งหนึ่งดูอินแอบเก็บไว้เพื่อเป็นราชาคนใหม่แต่หัวหน้าของเขาก็ยังเงียบอยู่เขาไม่ได้ทำอะไรเพราะช่วงนี้ใกล้การเลือกตั้งแล้วไม่อยากจะให้มีเรื่องกันในเวลาที่จะเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนที่16ของประเทศเกาหลีแต่คนที่พวกอัยการฮันต้องเลือกให้ถูกข้างใครจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปคืออนาคตของพวกเขาเองและพวกเขาก็ได้ไปพึ่งหมอผีคนเดิมหมอผีทำนายจนได้ผู้ชนะและให้หมอผีทำให้ฝ่ายตรงข้ามแพ้การเลือกตั้งให้ราบคาบจนมาถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งพวกอัยการฮันต่างพากันลุ้นถ้าฝ่ายตัวเองไม่ชนะพวกเขาต้องซวยแน่อยู่ลำบากกันอย่างแน่นอนระหว่างลุ้นการเลือกตั้งกันอยู่นั้นแทซูก็ได้ขอตัวไปหาซางฮีเขาอยากจะคุยกับเธอเพื่อปรับความเข้าใจกับเธอพอแทซูมาถึงที่ทำการของซางฮีดาราสาวก็มาเจอกับแทซูพอดีเธอกระโดดกอดแทซูจนทำให้ซางฮีเห็นเขาแล้วเธอก็เดินหนีไป และผลประกาศการเลือกตั้งก็ได้ออกมาแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของเกาหลีตอนนี้พวกเขาได้สวยกันแล้ว แทซูได้รู้ข่าวการเลือกตั้งก็รีบกลับมาที่ออฟฟิศทันทีอัยการอยากจึงให้แทซูอ่านหนังสือพิมพ์แก๊งของดูอินอ้างว่ารู้จักกับอัยการระดับสูงตอนนี้ดูอินจะทำให้อัยการฮันมีปัญหาจนอาจจะทำให้อัยการฮันเสียโอกาสเป็นผอ.ได้แทซูได้เข้าไปเจอกับอัยการฮันอัยการฮันเห็นแทซูก็เดินตรงเข้าไปหาแทซูแทซูก็โดนซ้อมทันทีเพราะเขาเคยบอกไว้ว่าอย่าเลี้ยงดูอินเอาไว้มันจะลอบกัดพวกเราได้จนทั้งคู่ต้องเจ็บหนักอัยการหยางจึงแนะนำให้เอาดูอินเข้าคุกอย่างน้อยเขาก็ไม่ตายถ้าเขายังอยู่ข้างนอกต่อไปโดนหัวหน้าคิมเฮินซูฆ่าตายแน่ หลังจากนั้นดูอินก็โดนตำรวจตามจับจนเขาต้องไปนอนในเรือนจำอย่างน้อยเขาก็ไม่ถูกฆ่า ส่วนอัยการฮันก็เริ่มต้นตามแผนเขาเล่นงานฝ่ายตรงข้ามเขามีแฟ้มคดีจุดอ่อนของประธานาธิบดีคนใหม่อย่างโลมูยองอัยการฮันจะเอาจุดอ่อนนี้ไปจัดการกับประธานาธิบดีอัยการฮันเริ่มจัดการผอ.อัยการคนเก่าทิ้งไปทำให้ตำแหน่งว่างลงรอให้เขาขึ้นมาแทนและอัยการฮันก็ได้เข้าโจมตีประธานาธิบดีในการคอร์รัปชันและฝ่าฝืนกฎหมายจนทำให้มีการพิจารณาการถอดถอนประธานาธิบดีโลมูยอง ส่วนแทซูก็โดนอัยการฮันให้ย้ายไปทำงานลงใต้ให้เขาอยู่เงียบๆจนกว่าเรื่องจะเงียบไปแล้วค่อยกลับมาทำงานเหมือนเดิม ส่วนแก๊งหมาบ้านำโดยคิมฮึนซูก็เข้ามายึดพื้นที่ของดูอินขณะที่เขาถูกคุมขังในเรือนจำและวันของอัยการฮันก็มาถึงการถอดถอนได้รับการอนุมัติเขาทำสำเร็จแล้วเขาสามารถจัดการกับประธานาธิบดีลงจากตำแหน่งได้ แทซูก็ได้เข้าไปเยี่ยมดูอินในคุกและดูอินก็ได้ฝากเรื่องนึงให้กับแทซูดูอินเขาอยากจะให้แทซูเอาเงินที่เขาซ่อนเอาไว้ไปให้กับลูกน้องของเขาถ้าเขาออกไปได้ดูอินจะไปจัดการกับแก๊งหมาบ้าด้วยความไว้ใจของดูอินจึงให้แทซูช่วยจัดการเรื่องเงินของเขาทั้งหมดให้แทซูรับปากจะจัดการเรื่องนี้ให้แทซูเข้าไปเอาเงินทั้งหมดในตู้เซฟของดูอินแต่เขาไม่ได้เอาเงินไปให้กับลูกน้องของดูอินแทซูก็กลับเอาเงินทั้งหมดไปคืนให้กับแก๊งหมาบ้าเพื่อไม่ให้พวกมันตามฆ่าดูอินพวกมันได้เงินมาก็รับปากว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับดูอินอีกต่อไป หลังจากนั้นอัยการฮียองก็ได้เข้ามาหาแทซูที่อยู่ในสภาพอิดโรยดื่มแต่เหล้าทั้งวันเธออยากจะให้ช่วยจัดการกับอัยการฮันตอนนี้เขากำลังจะเป็นผอ.ควรจัดการเขาในตอนนี้แต่แทซูก็ปฏิเสธไปเขาจะไม่ทรยศอัยการฮันเด็ดขาดถึงแม้ว่าอัยการฮันจะทำแบบนี้กับเขาก็ตาม จนแทซูต้องเดินทางไปหาอัยการฮันเพื่อคุยว่าจะกลับมาได้ตอนไหนเขาต้องหลบซ่อนแบบนี้มานานมากพอแล้วจนได้มาเจอกับอัยการหยางทั้งคู่ได้คุยกันเหมือนแทซูจะโดนบีบให้เขาลาออกแล้วจะทิ้งเขาแบบไม่ใยดีแทซูต้องเจ็บปวดกับคำพูดดูถูกและไม่เห็นค่าในตัวของเขาแล้วเขาโดนปล่อยทิ้งเพราะไม่มีประโยชน์แก่อัยการฮันอีกต่อไปแล้ว จนมาถึงวันที่ดูอินโดนปล่อยตัวเขาเป็นนักโทษพฤติกรรมดีเขาได้เข้าไปหาลูกน้องจนลูกน้องได้บอกกับเขาไปว่าแทซูขนเงินหนีไปหมดแล้วเขาถูกหักหลังจากเพื่อนที่เขารักและเชื่อใจมากที่สุดเขาจึงออกไปตามหาแทซูจนดูอินขับรถมาเจอกับแทซูข้างทางเขามีอาการเมาอย่างหนักดูอินขับรถตามแทซูไปเรื่อยๆและโทรหาแทซูดูอินถามเรื่องเงินว่าเขาเป็นคนเอาเงินไปใช่ไหมแทซูก็ตอบไปว่าเขาเป็นคนเอาเงินไปเองเขาใช้จนหมดแล้วตอนนี้ทุกอย่างจบสิ้นแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วคำว่าเพื่อนและความรักเพื่อนดูอินจึงไม่ทำอะไรแทซูและปล่อยเพื่อนคนนี้ไป จนมีรถคันหนึ่งขับตามหลังแทซูจนมาถึงหน้าบ้านของเขาและนั่นก็คืออัยการฮันและอัยการหยางทั้งคู่ชวนไปดื่มปาร์ตี้กันเขาจะรับแทซูเข้าทีมเหมือนเดิมแทซูเขาดีใจเป็นอย่างมากที่จะทำให้เขากลับทีมมาได้อีกครั้งระหว่างนั้นทั้ง3คนก็ขับรถไปแล้วก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาชนพวกเขาเข้าอย่างจังและเป็นรถของดูอินที่ตั้งใจขับรถมาชนทั้ง3คนเจ็บหนักส่วนดูอินก็ขับรถหนีไปได้ทั้ง3คนถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลส่วนอัยการฮันและอัยการหยางก็ถูกย้ายโรงพยาบาลปล่อยให้แทซูต้องเจ็บแบบนี้อยู่ที่นี่6 เดือนต่อมาหลังจากดูอินได้หายตัวไปแทซูก็ได้เจอกับลูกน้องของดูอินคนหนึ่งถึงได้รู้ความจริงว่าดูอินตั้งใจขับรถชนพวกเขาเพราะว่าดูอินรู้ว่าอัยการฮันกำลังหลอกแทซูไปให้กับแก๊งหมาบ้าฆ่าเขาปิดปากแทซูได้รับรู้ความจริงก็ยิ่งทำให้แทซูนั้นรู้สึกผิดที่คิดว่าดูอินตั้งใจจะฆ่าเขาแต่เปล่าเลยเขาต้องการจะช่วยแทซูต่างหากตอนนี้ดูอินตกเป็นเป้าหมายโดนตามไล่ล่าแล้วเขาหนีไปได้หลายเดือนจนเขาไม่อยากจะหนีอีกต่อไปแล้วดูอินจึงบุกเข้าไปยังแก๊งหมาบ้าเพื่อจัดการกับหัวหน้าแก๊งดูอินได้ทำใจแล้วว่าเขาคงไม่รอดแน่แต่เขาก็จะขอสู้ตายกับพวกมันเขาบุกเดี่ยวจนสุดท้ายเขาก็ถูกฆ่าตายแทซูต้องเสียเพื่อนที่เขารักมากที่สุดไปและดูอินต้องการจะปกป้องเขาแทซูกับกินเหล้าหนักเพื่อลืมเรื่องร้ายๆทั้งหมดจนน้องสาวของเขาเข้ามาหาและบอกไปว่าพ่อถูกตำรวจจับตัวไปแล้วแทซูถามถึงเรื่องพ่อเขาที่ถูกจับไปกับอัยการหยางอัยการหยางก็บอกกับเขาไปว่าให้แทซูลาออกจากการเป็นอัยการแล้วเขาจะปล่อยพ่อของแทซูไปมันเป็นการแทงข้างหลังกันอย่างเจ็บปวดแทซูถูกปล่อยทิ้งแล้วจริงๆหลังจากนั้นก็มีข่าวมาว่าประธานาธิบดีโลโมยองเขาได้ฆ่าตัวตายโดยการกระโดดหน้าผาแทซูเขาได้คิดย้อนหลังกลับไปถึงคำพูดของอัยการฮันเขาเคยบอกไปว่านักการเมืองเมื่อมันแพ้มันต้องแก้แค้นอยู่แล้ว และสุดท้ายอัยการฮันก็ได้เป็นผอ.ตำแหน่งอัยการใหญ่ที่สุดในเกาหลีเขาครองอำนาจจนไม่มีใครกล้าแตะต้องเขาได้แทซูต้องลาออกจากการเป็นอัยการเพื่อจะช่วยพ่อแล้วเขาก็ต้องมาอยู่ที่บ้านของพ่อตอนนี้เขาหมดทุกอย่างทั้งเงินทั้งทองภรรยาที่ดีในตอนนี้ก็ไม่มีอีกแล้วแทซูนั่งคิดสิ่งที่ผ่านมาเขาหลงผิดคิดถึงอำนาจไม่สนความเดือดร้อนของคนอื่นทำผิดก็เป็นถูกจนชีวิตของใครหลายๆคนก็ได้จบสิ้นลงแทซูจึงตัดสินใจจะสู้เพื่อความยุติธรรมอีกครั้งเขาลงทุนหมดหน้าตักเพื่อต่อสู้กับอัยการฮันจับเขาเข้าคุกให้จงได้ แทซูได้เปิดออฟฟิศทนายในกรุงโซลและไปขอให้อัยการฮียองเข้ามาช่วยเขา ตอนนี้เธอถูกย้ายตำแหน่งแล้ว หลังจากที่อัยการฮันได้เป็นผอ.เพราะเธอมีข้อมูลในการจับอัยการฮัน และแทซูยังได้พ่อตาช่วยแนะนำคนดีๆที่พาเขาไปยังจุดหมายของเขา แทซูได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง และไปง้อซางฮี ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน จนทั้งคู่ได้เข้าใจกันกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมอีกครั้ง แทซูได้พบกับบุคคลในพรรคฝ่ายค้าน และคนที่สร้างภาพลักษณ์ของเขาให้ดีขึ้น และแทซูจึงเลือกเส้นทางที่เข้าการเมือง เขาจะสมัครเป็นสสในเขตมอกโพ และจะเปิดโปงผอ.ฮัน และแทซูก็ได้เริ่มสู้กับเปิดโปงผอ.ฮันกับแก๊งหมาบ้า คนของผอ.ฮันรู้ข่าวมาว่าผอ.ฮันกำลังจะถูกเปิดโปง พวกเขาก็เริ่มตีตัวออกห่างจากผอ.ฮัน จนผอ.ฮันไม่มีทางเลือก เขาจึงโทรไปหาแทซูเพื่อนัดกินข้าวพูดคุยกันผอ.ฮันโชว์หลักฐานที่เขาสามารถจัดการกับพ่อตาของแทซูได้ แต่แทซูก็มีข้อมูลการเงินของผอ.ฮันที่ได้มาผิดๆจากแก๊งหมาบ้า ตอนนี้เกมเริ่มตีตื้นแล้ว แต่ดูเหมือนว่าผอ.ฮันจะเริ่มกลัวแทซูแล้ว จนมาถึงวันแถลงข่าวของแทซู ส่วนอีกฝั่งผอ.ฮันก็ออกมาตอบโต้ว่าแทซูพูดไม่เป็นความจริง พวกลูกน้องดูอินที่รู้ข่าวว่าจะโดนจับติดคุกก็มาสารภาพจนหมดเปลือก พวกตำรวจก็ออกหมายจับแก๊งหมาบ้ามาได้ทั้งหมด รวมทั้งหัวหน้าแก๊งด้วย และแทซูก็ได้ประกาศไปว่า เขาปฏิเสธที่จะสมัครในเขตมอกโพ แต่เขาจะสมัครในเขตจองโนในกรุงโซล เขาจะแข่งกับคิมฮูยอนที่เขาครองแชมป์มานานเป็นปีที่ 5 แล้ว พอฮันได้ทราบก็ทำให้เขากลัวเข้าไปอีก เพราะเขารู้ดีว่าเขาทำผิดกฎหมายมามากมาย และแทซูก็มีหลักฐานมากมายที่จะเล่นงานผอฮันได้ผอฮันจึงเริ่มหาหลักฐานเพื่อจะมาเล่นงานแทซู แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะมาเล่นงานเขาได้เลย และอัยการฮียอนก็เข้ามาคุมตัวผอฮันหมดเวลาของเขาแล้ว แทซูยิงนัดเดียวสามารถจัดการกับพวกอัยการฮันไปได้ทั้งหมด หลังจากนั้นเขาก็เริ่มออกหาเสียงไปทั่วเมือง เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจเลือกตั้งแบบสุจริต จนมาถึงวันที่จะประกาศผลการเลือกตั้ง ทั้งครอบครัวและทุกคนที่เชียร์เขาต่างมารอนาทีนี้มานาน ถึงผลจะออกมาเป็นยังไง แทซูก็ทำเต็มที่แล้ว แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง
그의 라인을 잡는 것이
อัยการโคตรอหังการ
권력의 핵심이 되는 길이다.
หนังในปี 2017 ครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ